หนี้นอกระบบนะฮะวันนี้ ในเรื่องของ งานเหล่านี้เนี่ยวันนี้เราต้องดูนะฮะว่า ความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยอันดับหนึ่ง สอง สามคืออะไรนะครับ แน่นอนนะครับในเรื่องของความผิดปกติลักวิ่งชิงปล้นในพื้นที่เนี่ยตำรวจทำอยู่แล้วนะครับนะแต่ว่าในเรื่องของความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสนะอย่างทุกข์ทรมานของประชาชนเนี่ยนะวันนี้เราจำอันดับได้นะครับอันดับหนึ่งก็คือคอลเซ็นเตอร์นะหลอกลวงลงทุนแชร์ลูกโซ่นะครับอันดับสองก็จะมาเรื่องนี้เรื่องหนี้นอกระบบนะครับการปล่อยเงินกู้โดยการเ เก็บอัตราดอกเบี้ยสูงเกินกว่ากฎหมายไม่พอนะครับยังฉ้อฉลกลโกงอีก คือเขียนสัญญาที่ไม่เป็นธรรมนะครับแล้วก็มีการเตรียมการไว้ก่อนของนายทุนเนี่ยที่มีความรู้ดีกว่านะครับอาศัยนักกฎหมายดีกว่านะฮะให้ชาวบ้านเนี่ยเขียนสัญญาโดยที่ เซ็นชื่อไว้อย่างเดียวนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเมื่อชาวบ้านเขาเนี่ยเขาไม่สามารถไปจ่ายตังค์ได้หรือจ่ายตังค์ไม่ทันตามกำหนดนะโดยที่ตนเองทราบอยู่แล้วว่าการคิดอัตราดอกเบี้ยแบบนี้นะครับชาวบ้านยังไงก็ไม่มีปัญญาจ่ายนะพอสักสองงวดพองวดสามไม่จ่าย ก็ให้ชาวบ้านเนี่ยเซ็นสัญญารับสภาพหนี้นะสุดท้ายที่ดินชาวบ้านก็ตกไปเป็นของนายทุน แล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนายทุนก็ไปฟ้องบังคับคดีนะครับให้ที่ดินดังกล่าวตกเป็นของตนเองสุดท้ายชาวบ้านจากเดิมเอ่อเป็นเอ่อเป็นเจ้าของที่ดินก็ต้องกลายเป็นผู้เช่าที่ดินเพื่ออยู่อาศัย นะครับนะสภาพมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะในวันนี้เนี่ยในเรื่องของเอ่อหนี้นอกระบบนะครับนะการแก้ปัญหาเนี่ยต้องแก้ปัญหาอย่างครบวงจร ถามว่า ตำรวจใช้การบังคับใช้กฎหมายอย่างเดียวเนี่ย แก้ปัญหาได้ไม่ทั้งหมดนะครับเพราะการปราบปรามเนี่ยก็ทำให้ นายทุนเนี่ยไม่กล้าปล่อยกู้นอกกฎหมายแต่อย่าลืมว่าชาวบ้านเขาก็ไม่มีที่กู้เพราะอะไรครับเพราะสถาบันการเงินทั้งหมดเนี่ยชาวบ้านก็เข้ายากนะครับนะเมื่อชาวบ้านไม่มีที่กู้ชาวบ้านเขาก็รอเวลามาเมื่อไหร่ที่ตำรวจหยุดปราบ นะครับหรือปราบน้อยลงชาวบ้านก็กลับไปกู้นายทุนหนี้นอกระบบเหมือนเดิมนะครับมันก็เป็นวังวนเดิมจะเห็นได้ว่าเมื่อปีหกหนึ่งหกสองนะครับนะซึ่งผมเองก็ทำเรื่องนี้มาตลอดนะครับแล้วก็มีการปราบปรามอย่างจริงจังนะครับแล้วก็เอาที่ดินเนี่ยนะ คืนสู่มือประชาชนที่เขาถูกฉ้อฉลกลโกงนะครับ มาประมาณ ประมาณ ห้าหมื่น กว่าไร่นะครับประมาณ สองหมื่นห้าพัน กว่าไร่นะครับนะแล้วก็เป็นมูลค่าประมาณ สามพัน กว่าล้านบาทนะครับ นะจะเห็นได้ว่า พอเราพอเรา แผ่วลงนะเจ้าที่รัฐบังคับใช้กฎหมายน้อยลงก็กลับไปกู้นายทุนอีกวันนี้ก็ระบาดขึ้นมาอีกเห็นไหมครับนะเพราะอะไรครับเพราะว่า นายทุนเนี่ยเพราะว่า ชาวบ้านเนี่ยไม่มีแหล่งเงินกู้ที่เขาสามารถเข้าได้ง่ายนะเพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อผมกลับมาทำใหม่นะฮะก็ ก็ต้องทำไอ้ส่วนครึ่งหนึ่งที่หายไปนะก็คือเมื่อจับปราบแล้วก็ต้องหาแหล่งเงินกู้ให้เขาเข้าสู่แหล่งเงินกู้ที่ชอบธรรมและได้ง่ายนะก็คืออะไรบ้างครับวันนี้ผมเองก็ได้ไปกราบเรียนปรึกษาท่านปลัดกระทรวงคลังแล้วนะครับไปหารือกับท่าน ทาง ประธานบอร์ดกรุงไทยแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนนี้เดี๋ยวเมื่อปราบ จริงจังก็จะหาแหล่งการเข้าถึงเงินกู้ให้เขานะฮะเขาจะได้ไม่ต้องไปกู้ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องวันนี้ชาวบ้านเนี่ยเวลากู้นะครับเขาไม่ได้กู้มากเขากู้ สามหมื่น สองหมื่น เต็มที่ไม่เกิน ห้าหมื่น เอาไปไหนบ้างครับเอาไป ให้ลูกเรียนเอาไปงานแต่งลูกนะครับก็มีแค่นี้แต่เราก็จะรู้ว่า ถ้าชาวบ้านคนไหนลูกหลานคนไหนกู้ไปดื่มเหล้ากินเหล้าไปเล่นการพนันเราก็ไม่ให้นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องการปราบปรามหนี้นอกระบบเนี่ยแน่นอนนะครับมันต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าทำแล้วหยุดทำแล้วหยุดเนี่ยเดี๋ยวก็จะกลับมาอีกนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ปัญหา หนี้นอกระบบเนี่ยเป็นปัญหาที่ทั้งโลกเนี่ยเจอนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยเราเนี่ยนะเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะฮะต้องยอมรับนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ จากสถานการณ์โควิดนะครับทำให้ ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยมันทรุดหนักลงไปอีกนะครับนะทำให้วันนี้ประชาชนเนี่ยต้องไปอยู่ในวงจรของหนี้นอกระบบเนี่ยเยอะมากนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับผมต้องพูดอีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหนี้นะไม่ได้หมายว่า เราจะไปเอาเฉพาะลูกหนี้แล้วไปรังแกเจ้าหนี้ไม่ใช่นะครับเราต้องดูว่าความเป็นธรรมมันอยู่ไหนขั้นแรกนะครับต้องไกล่เกลี่ยก่อน นะฮะเมื่อไกล่เกลี่ยแล้วเนี่ยถ้าได้ผลก็จบแต่ถ้าไม่ได้ผล ก็ต้องบังคับใช้กฎหมาย นะแล้วการบังคับใช้กฎหมายในยุคผมเนี่ยจะต้องเดินอย่างสุดซอยนะครับก็คือว่าดำเนินคดีหมดทุกฐานความผิด รวมถึงความผิด ตามพรบฟอกเงินด้วยในเรื่องการยึดทรัพย์นะเหมือนที่ได้เคยทำมาแล้วนะครับ นะครับแอปเงินกู้เถื่อนนะ เอารถไปจำนองนะครับ สินเชื่อ ที่บอกว่าสินเชื่อ เร่งด่วนสินเชื่อติดล้ออะไรต่างๆนะผมผมไม่เอ่ยชื่อของใครบ้างนะครับ ก็ต้องไปดูว่าเงื่อนไขเนี่ยเป็นไปตามที่ กระทรวงคลังกำหนดหรือไม่นะครับหรือ อะไร อะไรที่ที่เอาไปวางปั๊บได้เลยนะครับนะอันนี้เดี๋ยวจะไปไล่ดู ทั้งหมดนะครับนะว่าส่วนนี้ไอ้ที่คุณเปิดสินเชื่อแบบนี้คุณผิดเงื่อนไขของกระทรวงคลังหรือไม่นะครับ